NUSA CSR OPEN HOUSE Miracle Family ต้อนรับสมาชิกต้นไม้มหัศจรรย์ครั้งแรกสุดยิ่งใหญ่ เปิดบ้านเลเจนด์สยามพัทยาโชว์ศักยภาพผ่านนักลงทุน สู่ความมั่งคั่งสีเขียว ทางสุขภาพและการเงิน พร้อมประกาศแจกน้ำมันกัญชงกัญชา ช่วยฟื้นฟูผู้ป่วยมะเร็ง 1,000 ขวดฟรี บริษัท NUSA CSR จำกัด ผู้สร้างเลเจนด์สยามพัทยา ให้เป็นเมืองท่องเที่ยวสุดมหัศจรรย์ ได้ปรับรูปโฉมและพัฒนาเลเจนด์สยามครั้งยิ่งใหญ่ ให้ก้าวไปสู่ธุรกิจท่องเที่ยวเชิงเกษตร ของพืชกัญชงกัญชา และสมุนไพร ที่เริ่มตั้งแต่ขั้นตอนการเพาะปลูก ผลิต จำหน่าย ผลิตภัณฑ์กัญชงกัญชา และพืชสมุนไพรไทย โดยมีเป้าหมายที่จะนำประเทศไทย ให้ไปสู่เศรษฐกิจใหม่ เพื่อสอดคล้องกับนโยบายกัญชาเสรี พร้อมเปิดตัวขอสร้างโอกาส และนำรายได้สู่เกษตร และผู้ประกอบการที่สนใจร่วมธุรกิจนี้ เพื่อเป็นการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศ โดยในวันที่ 22 พฤษภาคม 2565 ที่ผ่านมา NUSA CSR ใช้พื้นที่เลเจนด์สยามพัทยาจัดงาน NUSA CSR Open House Miracle Family กัญชามั่งคั่งยั่งยืน สุดยิ่งใหญ่ โดยได้รับเกียรติจากทั้งภาครัฐและเอกชน ให้เกียรติมาร่วมงานอย่างคับคั่ง อาทิ คุณประภัสร์ โพธสุธน รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ดร.ทัชพล กาญจนกูล รองเลขาธิการสายงานพื้นที่และชุมชน สกพอ.นายแพทย์ขวัญชัย วิสิทธานนท์ ผู้อำนวยการสถาบันการแพทย์แผนไทย และตัวแทนจากมหาวิทยาลัยบูรพา
หนึ่งสองสามอ่ะสวัสดีครับวันนี้มีอะไรบ้างครับภายในงาน Open House
ค่ะวันนี้หลักๆของเราก็จะเป็น Open House ของกลุ่มปลูกต้นไม้นะคะ งาน Open House เราวันนี้หลักสำคัญคือเราจะมาบอกวิสัยทัศน์ของกลุ่มเราที่จะเดินไปด้วยกัน ว่าเราจะเติบโตยังไงไปด้วยกันลงรายละเอียดมากขึ้น ให้เห็นสำนักงานใหญ่ ว่าเรามีปลูกมีสกัดมีแหล่ง มีสถานที่มีทีมงานยังไงบ้าง อันนี้คือจุดเป้าหมาย เพื่อให้ทีมต้นไม้เราเนี่ยมาเห็นบ้าน ในงานวันนี้มี Contract Farming สำหรับคนที่อยากปลูกนะคะ สมาชิกต้นไม้เราที่ต้องการปลูก สามารถเรียนรู้และเซ็น Contract Farming มีทีมที่จะแนะนำการขออนุญาต เอาต้นกล้าให้และรับซื้อปลายน้ำ เพราะสิ่งสำคัญที่สุด ใครก็ตามหากคิดจะปลูกที่ไหนก็ได้ หาที่ซื้อก่อนนะคะ เพราะแค่ 3-4 เดือนต้นไม้ก็โตแล้ว โตแล้วไปไหน อันนี้จุดสำคัญค่ะ และส่วน ความรู้ด้านการแพทย์เรามีโรงพยาบาลพานาซีและมีทีมแพทย์มาเพื่อให้ทุกคนเรียนรู้ว่า ต้นไม้มหัศจรรย์กัญชาเนี่ยมันช่วยสุขภาพร่างกายอะไรได้บ้างก็จะเป็นทีมแพทย์มาและเป็นทีมเทคนิคเรื่องการเปิดกระเป๋าแพลตฟอร์มมาอีกทีมหนึ่งเพราะบางคนอาจจะเข้าไปในเว็บไซต์แล้วเปิดไม่ได้ตามคลิปเราก็มีทีมมาออกบูธแล้วมาแนะนำค่ะอ๋อไฮไลท์อีกส่วนหนึ่ง กลุ่มคนที่ตกหล่นลงไม่ทันรอบที่แล้วแล้วโทรเข้ามาสำนักงานใหญ่ แล้วมีการแชทมาวันนี้ตั้งแต่เที่ยงถึงวันที่24เราเปิดให้เข้ามาจ่ายได้อีกรอบหนึ่งนะคะอันนี้เป็นรอบสุดท้ายแล้วถึง ร้องขอหรือเขียนมาเพิ่มก็อาจจะ
อืม
ไม่มีแล้วเพราะคุยแล้วเพราะว่ามันจะยุ่งกับระบบ
อืม
เพราะเรามีเรื่องระบบหลังบ้านที่ให้หลายเรื่องมากนะคะ
อืม
ขอบคุณมาก
ผลตอบรับเป็นยังไงบ้างครับหลังจากที่เราแบบตั้งแต่วันกัญชาโลกจนวันนี้
คือจากวันกัญชาโลกเนี่ยเราต้องการ ให้ทีมในบ้านเราเนี่ยรู้ว่าเราจะทำอะไรก็ขอบคุณทุกคนที่เป็นหมื่นๆคนเป็นหมื่นๆต้นในการที่ลงทะเบียนมา แล้วจริงๆอาจจะยังไม่รู้รายละเอียดมากแต่ก็มีคนลงมาแล้ว และเราก็อยากให้ทุกคนรู้รายละเอียดไปด้วยกันว่า เดือนนี้เดือนหน้าเราทำอะไรกันอีก3เดือนเราทำอะไรกันแล้วเราจะโตไปยังไงกันก็จะลงรายละเอียดทุกเดือนเราจะเจอกันที่นี่ค่ะ
แสดงว่าเราจะอัปเดตเขาเรียกว่าผลประโยชน์ของท่านที่ท่านได้สนใจมาร่วมเราตลอดเดือนทุกเดือน
ใช่ค่ะทุกเดือนเราจะมีอัปเดตในเรื่องของผลประโยชน์และสิ่งที่ต้องทำงานร่วมกัน คือเราต้องบอกก่อนเราทำงานเป็นทีมทีมเราสมมุติเราสตาร์ทเนี่ยเรามีคนอยู่หมื่นคนหมื่นคนนี้สามารถไปปลูกได้ หาทีมเครือข่ายปลูกเรามีทีม support หมื่นคนเนี่ยต้องการที่จะ ทำแพ็กเกจท่องเที่ยวของชุมชนก็สามารถเชื่อมโยงได้กลุ่มคนที่ต้องการเอาสินค้าสุขภาพไปเพิ่มรายได้เรามีทีมหมอมา support เรามีครบทั้ง3ส่วนที่ทุกคนอยากจะลงทุนเกี่ยวกับเรื่องกัญชากัญชงและการเปิดประเทศสำหรับเรื่องสุขภาพค่ะ
feedback เขาเป็นยังไงบ้างครับกับผู้ที่จองเข้ามา
feedback ของผู้จองเข้ามาจากที่จองแล้วเข้ามารู้ว่าเราให้อะไรบ้าง
อืมอืมอืม
ทุกคนขอจองเพิ่มเราก็บอกว่าก็ยินดีวันนี้ก็ทุกคนเคยจอง1ต้นแล้วเข้าใจว่าสิทธิ์1ต้นได้เท่านี้เอา10ต้นต่างกันยังไงพอทุกคนรู้ทุกคนก็เลยขอลงเพิ่มด้วย
แต่ อืม
ถือว่าเป็น
อืม
partner ถือว่าเป็นเพื่อนที่ช่วยกันที่จะจับมือกันไป
อืม
ถือว่าผลตอบรับที่ดีมากค่ะขอบคุณมาก
อืม อย่างเมื่อกี้แม่บอกว่าจะไม่มีการเปิดเพิ่มแล้วแต่พอมัน success อย่างนี้จะมีเฟส2ไหมครับ
คงเฟส2นะจะไม่ได้มีแบบให้แบบนี้ละอันนี้คือ ให้มากที่สุดละ ให้เอาเงินให้มาก็ใส่กระเป๋าไปละ แล้วก็ให้ทั้งคอร์สเรียนให้ทั้งห้องพักให้กินให้เที่ยวคืออันนี้คือให้เพื่อพวกเรามาเรียนรู้เพื่อจับมือกันไป งบของ Marketing เราเอามาลงให้ทีมต้นไม้หมดเลยค่ะ
อืม
คือต่อไปจะสิทธิ์ที่มีเนี่ยถ้าเปิดก็จะไม่มีสิทธิ์แบบนี้ละและจะไม่มีคำว่าต้นไม้ละ
อืม
นะคะทีมต้นไม้เราจะจบในส่วนแค่นี้ละค่ะ
อืมอืมเห็นวันนี้จะมีการเปิดตัวน้ำมันกัญชาด้วยเพราะหลายคนสงสัยว่าน้ำมันกัญชา ทำช่วยให้นอนหลับจริงได้ไหมเมื่อก่อนอาจจะหาซื้อยากอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะน้ำมันกัญชาต่อไปทีมแพทย์เราเนี่ยค่ะ
ครับ
ให้อธิบายได้เลย
ครับ ในส่วนของน้ำมันกัญชาก็จะเป็นน้ำมันที่เป็นมีความเป็นอัตลักษณ์พิเศษผลิตตามกระบวน 28 วิธีของการแพทย์แผนไทยนะครับเราได้ผลิตอยู่ภายใต้แพลตฟอร์มของโรงพยาบาลพานาซีพระราม 2นะครับและพานาซีสุขุมวิทนะครับเราจะจ่ายน้ำมันตัวนี้ให้กับผู้ที่ เป็นลูกค้านะครับของโรงพยาบาลนะฮะแล้วก็ รวมถึงตำรับยาไทยที่เราได้ยกระดับขึ้นนะครับวันนี้จะเป็นโอกาสดีด้วยของในส่วนของการแพทย์แผนไทยนะครับแพทย์แผนไทยทั่วประเทศจะได้เข้ามาอยู่ภายใต้แพลตฟอร์มของโรงพยาบาลจะได้ ใช้แพลตฟอร์มของหมอฮัลโหลทำการ consult คนไข้คนไข้จะได้เข้าถึงหมอหมอเข้าถึงคนไข้อันนี้เป็นประโยชน์และที่สำคัญเนี่ยเราได้นำเรียนท่านรองอธิบดีกรมแพทย์แผนไทยนะครับท่านได้ให้คำปรึกษาชี้แนะที่ดีมากคือจะเป็นโอกาสในการทำวิจัยตำรับยาไทยนะแล้วก็ส่งเสริมพืชสมุนไพรไทยตำรับยาไทยโซ่สุดท้ายจะไปถึงที่พี่น้องประชาชนที่ได้ปลูก ที่เรียกว่าวิสาหกิจชุมชนที่จะได้ปลูกสมุนไพรไทยนะครับแอดขึ้นมาให้เรากับเราเราก็จะทำหน้าที่พัฒนายาและยกระดับสมุนไพรไทยต่อไปครับ
อืม
เสริมอาจารย์นิดนึงว่าNUSA CSR เนี่ย เรามีแผนไม่ได้ทำทั้งกัญชากัญชงนะคะเราตั้งใจจะมีปลูกกัญชากัญชงและทีมสมาชิกวิสาหกิจยังจะปลูกสมุนไพรอื่นเสริม และสิ่งที่เสริมมาอีกส่วนหนึ่งคือตัวที่เราจับมือกับหัวเว่ยนาฬิกาที่ใช้เนี่ยนะคะคือส่วนนี้เราท้าพิสูจน์การนอนหลับโรงพยาบาลเรามีสูตร CBD ที่มี signature ในการให้หลับลึกลดและป้องกันอัลไซเมอร์ แต่เวลาเราเนี่ยไม่อยากพูดว่าเอ้ยหลับลึกเราเลยจับมือกับนาฬิกาหัวเว่ยเพื่อจับการนอนของการใช้ CBD ของโรงพยาบาลเราคือให้รู้ว่ามันได้ผลที่ดีที่สุด เพราะว่ามันจะเป็นการบางคนบอกว่าหลับแต่ถ้าหลับไม่ลึกร่างกายไม่ซ่อมโรคมาแล้วภาวะตอนนี้ของผู้สูงอายุคนไทย 10% ทุกปีเป็นโรคสมองเสื่อมมาจากเรื่องสารสื่อสมองอันนี้เราเลยรีบเปิดโปรแกรมเรื่องแคมเปญนี้ค่ะ
อืมที่
ทีนี้อยากถามคุณหมอเพิ่มเติมอะค่ะในเรื่องของโครงการที่จะมีการทำเกี่ยวกับเรื่องรักษาผู้ป่วยที่เป็นโรคมะเร็งอะค่ะตรงจุดนี้ทราบมาว่าเห็นมีการที่จะมอบน้ำมันกัญชาให้กับผู้ที่ขาดแคลนตรงนี้ 1,000 ขวดตรงนี้อยากให้พูดถึงตรงจุดนี้หน่อยค่ะ
ครับก็เบื้องต้นเลยเนี่ยโรงพยาบาลพานาซีของเราได้เปิดศูนย์มะเร็งขึ้นนะครับโดยการนำศาสตร์2ศาสตร์ระหว่างศาสตร์จากประเทศเยอรมันรวมกับศาสตร์การแพทย์แผนไทยนะครับเรียกว่าเป็นศาสตร์บูรณาการ ศาสตร์ตัวนี้เราใช้ concept ว่า Contemporary Thai Medicine นะครับโดยการผลิตยาฐาน bio-based ทั้งหมดเชื่อมโยงกับ เทคโนโลยีจากต่างประเทศนะครับหนึ่งในกระบวนที่เราจะรักษานี่คือการใช้น้ำมันกัญชาที่ผลิตจากสายพันธุ์กัญชาไทยนะฮะร่วมผสมผสานกับตำรับยาไทย วันนี้เราจะแจกให้กับผู้ป่วย หรือผู้ที่ต้องการดูแลสุขภาพ โดยการให้คำปรึกษาแนะนำฟรีโดยคุณหมอเนี่ยนะครับ วันนี้มีคุณหมอมาบริการนะฮะเป็นจำนวน 1,000 ขวด อันนี้ถือว่าเป็น case study ให้กับทางพี่น้องประชาชนก่อนครับ
ค่ะตรงจุดนี้ทราบมาว่าคือต้นทุนค่าใช้จ่ายในแต่ละขวดก็คือสูงมาก
ครับในส่วนของน้ำมันกัญชาที่ผ่านมาเนี่ยต้นทุนผลิตต้องยอมรับว่าค่อนข้างสูงนะฮะเพราะว่าเราผลิตตามกระบวนที่ถูกต้องทางการแพทย์นะครับ แต่โรงพยาบาลเองก็ยอมแบกภาระนะครับ เพื่อส่วนหนึ่งเราเก็บข้อมูลนะฮะวิจัยเพื่อเป็นประโยชน์ต่อแผ่นดินด้วยนะครับ
แล้วถ้าเกิดว่าถ้ามีผู้ป่วยท่านใดที่ต้องการที่จะลงทะเบียนเพื่อรับสิทธิ์เนี้ยค่ะสามารถลงทะเบียนรับสิทธิ์ตรงนี้ได้ยังไงบ้างอะคะ
ครับก็ ผู้ป่วยสามารถแจ้งสิทธิ์เข้ามาที่โรงพยาบาลพานาซีนะครับหรือแจ้งเข้าผ่านแพลตฟอร์มของหมอฮัลโหลที่จะมีหมอแผนไทยคอยดูแลนะครับวันนี้เราจะเริ่มเปิดแพลตฟอร์มของแพทย์แผนไทยที่จะร่วมดูแลรักษานะครับ
สุดท้ายแล้วอยากจะฝากถึงครอบ ทุกคนที่มาเป็นสมาชิกกับเรามาเป็นครอบครัวเดียวกับเรา
ค่ะก็ขอบคุณสมาชิกต้นไม้ทั้งหมดที่ให้ความไว้วางใจในการที่มาร่วมเดินและจับมือไปด้วยกันเราจะเป็นจุดเราคิดใหญ่ค่ะเราคิดว่าเราจะ ช่วยภาพรวมทั้งประเทศแต่เราเริ่มจากจุดเล็กๆก่อนว่าพวกเรา 10,000 คนเนี่ยมาจับมือร่วมกันเพื่อให้ไปถึงภาพใหญ่ด้วยกันก็ ให้ความมั่นใจและให้ความรับปากว่าจะไม่ให้ทุกคนผิดหวังอยากให้ทุกคนเชื่อมั่นในสิ่งนี้ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะขออนุญาตอินเสิร์ตสักครู่นะคะ